เช็คโทรที่ถ้าเป็นพนักงานเราเองนะครับ เราจะสุ่มเช็คโทรนะครับเอาซอสเนี่ยเรา
ร้อยหกสิบหกค่ะ คุณนัทยา แป้นเพชรใช่ไหมคะ คิวที่หนึ่งร้อยหกสิบหกค่ะ รบกวนวัดไข้ด้วยค่ะ วัดไข้ด้วย
หลานป้านกแก้วอยู่แถวนี้ไหมคะ หลานป้านกแก้วอยู่แถวนี้ไหมคะ
แถวนี้ลุกได้เลยค่ะ ลุกได้เลยนะคะ เดินวนเป็นรูปตัวยูนะคะ
ตัวที่ว่ากำลังเป็นข่าวกันเนาะสายพันธุ์โอมิครอนนะครับก็จริงๆมันก็เป็นการการเปลี่ยนแปลงยีนของตัวเชื้อไวรัสที่เพื่อ เพื่อพัฒนาเพื่อหลบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับก็จากจากข้อมูลทางการแพทย์ที่ที่เรามีเนี่ยก็คือมันเป็นสายพันธุ์ที่อาจจะ ด้วยด้วยความที่มันวิวัฒนาการเพื่อหลบภูมิมันก็อาจจะติดได้ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ แต่ว่าความรุนแรงเท่าที่เท่าที่มีรายงานเนี่ยเรายังไม่พบว่าเป็นผู้ป่วยที่เป็นสายพันธุ์เนี้ยเสียชีวิตนะครับ ถามว่าน่ากังวลไหมผมคิดว่าสำหรับประชาชนที่ได้รับวัคซีนครบเนี่ยไม่ได้น่ากังวลนะครับตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีอาการอาการน้อยนะครับอาการน้อยสำหรับตัวตัวสายพันธุ์นี้นะครับแล้วก็ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าการได้รับวัคซีนจะจะช่วยให้ลดอัตราการตายนะครับ แล้วก็ ในของปทุมเราเองเนี่ย ด้วยใกล้เทศกาลปีใหม่อาจจะมีการ งานรื่นเริงเฉลิมฉลองนะครับก็ตัวมาตรการเชิงหลักการการป้องกันเนี่ยเราก็ทำได้ เราก็ทำมาต่อเนื่องละตั้งแต่เรื่องของการพยายามฉีดวัคซีนให้ครบซึ่งซึ่งปทุมเราฉีดได้เยอะมากนะครับทั้งหนึ่ง สอง สาม สามเข็มนะครับสามเข็มเราก็ได้เยอะแล้วป้องกันได้เยอะแล้วก็มาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อที่เราจำกัดจำนวน ผู้ที่จะ จัดงานเนี่ยเราก็ยังยังให้ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันว่าไม่ให้มีการรวมคนหมู่มากแล้วเกิดการแพร่ระบาดนะครับในส่วนของเรื่องของความพร้อมในการเตรียมการรักษาอันนี้ทีมทีมรักษาเราพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าเรามีประสบการณ์การรักษาที่ ตั้งตั้งแต่ระลอกที่ผ่านมา
วัคซีนเนี่ยเราเอาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะฮะผ่านราชวิทยาลัยโดยใช้ซิโนฟาร์มเนี่ย เราเชื่อว่าเราฉีดให้คนปทุมเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่แสนกว่าคนแล้ว นะฮะแล้วก็เรายังมีโมเดอร์นาอีกนะยังมีไฟเซอร์ที่จะได้มาอีกเพราะนั้นผมมองว่าตอนนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คนปทุมก็พร้อมแล้ว <coughs> นะครับที่จะใช้ชีวิตตามปกติ แล้วโดยเฉพาะตอนนี้สิ่งที่น่าดีใจคือยอดแต่ละวัน ของปทุมธานีเราเนี่ยอย่างวันนี้ แค่สิบกว่าคนสิบเจ็ดคนในรอบติดขึ้นมาแต่เราอยู่ระหว่างยี่สิบถึงร้อยเนี่ยอยู่มา สามสี่ เดือนแล้วเราหลุดจากหนึ่งในสิบมานานแล้วก็คือเราทำงานกับท่านสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วตอนนี้นะครับขณะเดียวกันเราเองเนี่ยที่เราต่างจากจังหวัดอื่นเนี่ย เราเอายาสมุนไพรเนี่ยให้เขาไปด้วยนอกจากพอตรวจ เอ ที เค เจอเนี่ยให้ไปทานสมุนไพรอีกห้าวันกลับมาปรากฏว่ามาตรวจ เอ ที เค ใหม่มันก็เป็นเนกาทีฟหมดอันนี้สิ่งที่เราทำมันทำให้ยอดของเราลดเร็ว นะแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แต่ของเราตรวจ ถ้าติด มียาไปทาน จากตัวที่บ้านอีกห้าวันตรวจใหม่ นะฮะ เราสุ่มตัวอย่างไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอย่าง ปรากฏกลับมาเป็นเนกาทีฟทั้งหมด